สวัสดีครับพ้อกันยามเที่ยงๆกับคนอีสานมักม่วนคือเก่าเหมือนเดิมครับอยู่โรงงาน วันหยุดก็บ่ได้หยุดดอกครับ นี่ล่ะมาโลดอย่าไปหยุดมันมาเฮ็ดงานดอกพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อมื้อนี้ก็ได้ แกงเนื้อใส่บักเขือคือเก่าล่ะครับมักเนื้อบ่ มันมีจังซี่เนาะครับก็ได้ซื้อแต่จังซี่ล่ะ ครับวันนี้ แหนมปลาส้มปลาล่ะครับแต่มื้อเช้านี่กับข้าวเหนียวเหลืออยู่ ใส่มันทั้งสองอย่างนะครับมา กินนำกันมื้อนี้แจ่วพันปีเอาไว้ก่อนครับ มันบ่มีแนวกินครับบ่เข้ากัน <laughs> มือก็ดำดำอยู่น้องเอ้ยพุ่นเล็บดำปื้อๆอยู่สร้างมันเนาะคนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานจังซี่ล่ะมา มีหยังก็กินอันนั้นล่ะครับพี่น้อง กินง่ายๆอยู่ง่ายๆ กินแล้วก็แล้ว อยากหยังก็ไปหากินใหม่ <laughs> นะลงมือข้าวเจ้าบัดนี้พี่น้อง อาหารไทยๆจักหน่อยมื้อนี้ ถุงละ20 บาทครับพี่น้อง นี่ก็ได้ข้าวเหนียวเอ้ยข้าวเจ้า10 บาท แกง20 บาท ส่ำนี้ก็อิ่มแล้วครับกินแพงหลายก็ ค่าแรงสิบ่เหลือ <laughs> มื้อนึงก็3คาบพุ่นเนาะพี่น้อง เช้าเที่ยงแลง กินแพงๆแล้วก็ ค่าแรงเบิด เฮ็ดงานฟรีเด้พี่น้อง
哦，为什么该怎么了？来搞嘛？你还没嘛呀？
ฮ้อนครับพี่น้องมื้อนี้แดดออก วานนี้ฝนตก แดดเช้าๆครับมื้อ ฮ้อนๆพี่น้องครับ <laughs> อิ่มแล้วครับพี่น้องบัดนี้อิ่มอยู่ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้เด้อครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคนอิสานมักม่วนเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆช่องนี้เด้อครับเด้อ ขอบคุณครับบ๊ายบาย